คอลัมน์แต่ว่าพี่หนุ่มเคยพูดให้ฟังให้ฟังว่าเป็นคนเขียนงานเร็ว ใช่ไหมคะคอลัมน์หนึ่งก็ใช้เวลาแป๊บนึง
ก็อาจจะมี ข้อดีตรงนั้นแหละตรงที่เป็นคนเขียนงานเร็ว
ค่ะ
เอ่ออย่างสมมุติคอลัมน์ในเนชั่นสุดสัปดาห์ที่เขียนทุกวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับ มันแต่เขียนเร็วที่ที่บอกว่าครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก็คือ ก็คือคิดมาแล้วคิดมาแล้วตลอดคิดมาแล้วตลอด
ทำงานแล้ว
เออคิดมาแล้วทั้งทั้ง อาจจะไม่ใช่ทั้งอาทิตย์แต่ว่าสมมติว่าถ้ามันต้องส่งวันจันทร์อะไรเงี้ยครับสักวันศุกร์วันเสาร์อะไรก็จะคิดว่ามันมีประเด็นอะไรที่เราอยากเขียนบ้างแล้วถ้าเกิดประเด็นที่เราอยากเขียนเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มไหมอะไรเงี้ยครับอาจจะอาจจะไม่ถึงขั้นไปหาแต่ว่าอาจจะ คิดว่ามันมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่าแล้วก็ถึงเวลาเขียนจริงเนี่ยอาจจะถึง อาจจะถึงถึงเวลานั้นถึงค่อยมีเวลาที่จะหาข้อมูลอะไรเงี้ย
แต่แต่พูดถึงประเด็นคนทำหนังสือเหมือนเขื่อนปล่อยไปเนี่ยอันนึงที่พี่ก็ยังพูดไว้อยู่ในนั้นว่าแต่โชคดีของคนทำหนังสือคือมันก็มีโอกาสได้เติมน้ำในเขื่อน
อ๋อใช่อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่เราจะออกไปทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็คือการเติมน้ำในเขื่อนด้วยเราอาจจะได้รับการแอสไซน์ให้ไปทำ อย่างผมเนี่ยในสมัยทำงานใหม่ๆก็ได้ไปทำคอลัมน์อย่างห้องน้ำคนดังอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าไปทำคอลัมน์รถยนต์ของไฮโซอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้โห รถเบนซ์นี่มัน มันแพงขนาดนี้ ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขาเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่านี่นะพี่สามีพี่นะวันนี้วันเกิดวันเกิดพี่เนี่ยสามีพี่ก็ไปซื้อเอ่อมันเป็นเบนซ์สปอร์ต เอส แอล อะไรสักอย่างห้าร้อยอะไรเงี้ยราคาไม่รู้กี่ล้านอะไรเงี้ยแล้วสามีพี่ก็แบบว่า ต้องเอารถออกมาให้ได้ให้พี่ให้ได้วันนี้เลยเพราะว่าเป็นวันเกิดพี่ก็เลยก็เลยไปเอาเงินสดมาให้เต็นให้ให้ที่เขาเรียกอะไรที่บริษัทที่ขายรถอะไรอย่างเงี้ยให้ไปกี่ล้านกี่แสนอะไรเงี้ย เพื่อที่เอารถออกมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยที่เหลือก็ค่อยเซ็นเช็คให้อะไรเงี้ยเราก็จะได้พบว่าอ๋อโลกแบบนี้มันมีอยู่จริงๆนะแล้วก็ ก๊อกน้ำในในในห้องน้ำของบ้านเศรษฐีที่มันเป็นทองคำมันก็มีอยู่จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <clears throat> ไม่ว่าจะเราเราจะได้ได้รับแอสไซน์ให้ไปทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นน้ำที่มันเติมเข้ามาทั้งนั้นนะครับ บางทีเราก็อาจจะได้ไปสัมภาษณ์คนที่เราอาจจะไม่เคยได้คิดมาก่อนว่าถ้าเราไม่ได้ทำหนังสือเราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้คุยอะไรเงี้ยอย่างเช่นอย่างตอนทำเรื่องแม่เมาะก็ได้เข้าไปคุยกับชาวบ้านหรือว่าตอนทำเรื่องแม่น้ำเมยครับก็ได้ก็ได้เดินทางแล้วก็แล้วก็ไปคุยกับ ทหารเด็กที่เป็นกะเหรี่ยงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ซึ่งมันก็สะเทือนมากเพราะว่าเราเจอเด็กที่อายุสิบสอง สิบสามที่เคยฆ่าคนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แค่ถือปืนนะคือเห็นเขาถือปืนแล้วก็เลยถามเขาว่า ตอนถามก็น้ำตาจะไหลอยู่แล้วว่ามันสะเทือนมากว่าเอ้ย เคยฆ่าคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกก็เคยสิทำไมถึงจะไม่ฆ่า แล้วก็ไม่ได้แค่ศพเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไปรบมาแล้วอะไรเงี้ยแต่อายุเขาแค่สิบสอง สิบสามแล้วอย่างแม่น้ำเมยสมัยนั้นเนี่ยศพมันก็ลอยมาในแม่น้ำตลอดเวลา <coughs> ก็อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานแบบเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ไป หรืออาจจะ ถ้าทำทำนิตยสารบางทีมันก็ได้รับเชิญไปงานต่างประเทศที่มันที่มันเป็นงาน ประหลาดประหลาดไปดู ไปดูโรงงานทำยา อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะไปเที่ยวยังไงมันก็ไม่มีทางได้เข้าไปดูโรงงานผลิตยาอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีอันนึงที่ ในมุมมองของคนคนทำหนังสือคิดว่าพี่หนุ่ม โตมร ศุขปรีชาเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่เป็นบรรณาธิการนิตยสารหัวหนึ่งแต่มีคอลัมน์ไปปรากฏแทบทุกเล่มในแม็กแบบในแผงเนี่ย อะไรที่ทำให้เราสามารถมาถึงตรงนี้พี่คือ ก็ว่ามันเรื่องยากเหมือนกันนะคะนอกจากเราเขียนได้
อันนี้ก็ต้องยกยกอะไรนะ อะไรนะ ความดีความชอบให้ทั้งคุณประกรณ์ทั้งพี่แจ๊ดเนาะคุณประกรณ์พงษ์วราภากับพี่แจ๊ดนิพันธ์คุณประสูติที่อนุญาตให้ไปเขียนโน่นเขียนนี่ทั้งที่จริงๆแล้วก็จริงๆก็ไม่ควรนะ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่นแต่ว่ามันอยากเขียนนะครับก็คือถ้าเกิดว่าอย่างตอนนั้นเคยทำงานที่ Reader's Digest แล้วก็ อย่าง อย่าง Reader's Digest เนี่ยมันจะเป็นบริษัทฝรั่งที่ต้องเซ็นสัญญากันรัดกุมมากว่าห้ามเขียนงานให้ที่อื่นอะไรเงี้ย ก็เข้าไปบอกกับคนที่เป็น country manager บอกว่าไม่เป็นไร เราไม่เขียนก็ได้เราไม่เราไม่ทำงานให้ที่อื่นก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็จะเขียนคอลัมน์หรือว่าเขียนเขียนเรื่องสั้นหรือเขียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่งไปให้ที่อื่นที่เขาขอเรามาโดยที่เราไม่ถือว่าเป็นงานนะเขาจะไม่รับเงินเลย แต่ว่าจะถือว่าเป็น hobby ยังไงคุณก็ต้องอนุญาตเพราะเราไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาทำ จี เอ็ม เนี่ยเขาก็เขาก็ ด้วยความที่มันอาจจะอย่างสมมติตอนออกจาก Image แล้วก็มาอยู่ที่ จี เอ็ม อย่างเงี้ยครับที่ Image ก็ขอว่าเออถ้าจะไปเนี่ยก็ขอให้เขียนคอลัมน์ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เลย มันก็เลยเหมือนกับทาง จี เอ็ม ก็อนุญาตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีที่อื่นๆขอมาเช่น A Day หรืออะไรเงี้ยมันก็ก็รู้จักกันอะไรเงี้ยครับเขาก็เขาก็จะเขาก็จะโอเคอนุญาตก็เป็นความใจดีเป็นเป็นเป็นความใจดีของผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
พูดเหมือนศิลปินดาราเด็กเนี่ย
อันนี้อันนี้
<laughs> ต้องขอบคุณผู้ใหญ่
อันนี้ยังอยู่ในประเด็นเขียนนะคะ จริงๆตั้งหลักไว้ว่าจะพูดพูดเรื่อง สามสี่ เรื่องนะคะ เขียนอ่าน ร้านหนังสือที่พี่หนุ่มไปเยือนเยือนมานะคะ อย่างเฮออนเวอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรื่องอื่นๆ เรื่องเขียนเนี่ยยังมีอีกอันนึงที่มีคนฝากชมค่ะว่าโตมรทำงานแปลได้เก่งมาก ภาษาดีมาก เยอะมาก แล้วก็อยากทราบว่าเลือกหนังสือแปลอย่างไร
จริงๆก็ไม่ได้เก่งนะครับจริงๆก็ต้องยกประโยชน์ให้บรรณาธิการเล่มแต่ละเล่มมากกว่าแต่ละท่านก็ก็ทำงานกันกันดีบางทีเราเราพลาดหลายอย่างก็บรรณาธิการก็จะช่วยดูให้อะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่งานแปลก็ไม่ค่อยได้ได้เลือกเท่าไหร่ ก็มีคนเสนอมาแล้วก็ คือเสนอมาทีไรมันก็น่าแปลทุกทีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าเอ่อ
อ๋อ
Kitchen Confidential ก็เฮ้ยมันดูยากจังเลยอะแล้วเราอยากรู้เรื่องอาหารก็เอ้ยก็ลองลองแปลดูดีไหมหรือเล่มที่สองก็จะอย่างเช่น South of the Borders ของมูราคามิอะครับหญิงการปรากฏตัวของหญิงสาวในคืนฝนตกก็ ก็ดูแล้วก็มันหลอนดีอะ ก็อยากแปลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มีอีกหลายเล่มอย่างสมมติเอ่อ Short History of Nearly Everything เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ของบิลไบรสันที่สำนักพิมพ์วงกลมเสนอมาเฮ้ยมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเราก็อยากทำงานในในด้านที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็ก็อยากแปล
ตา
อืมหลายๆอย่างสมมติอย่างงานของโอโชคุรุวิภาคคุรุอย่างเงี้ยก็อยากทำเพราะว่ามีความรู้สึกว่า โอโชเล่มนั้นพูดท่านโอโชก็จะพูดถึงศาสดาต่างๆ
ค่ะ
แล้วมันมีพระเยซูมีพระพุทธเจ้าเวลาที่เรามาอ่านเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจเป็นหนังสือที่เราอยากเราอยากอ่านก็ก็ก็อยากแปล ก็ส่วนใหญ่ที่เขาเสนอมามันก็เป็นหนังสือดีๆทั้งนั้นนะครับก็
แล้วมีเล่มไหนที่พี่เลือกแปลเองไหมคะ เสนอไปแปล
เออที่เสนอไปไม่มีไม่เขาไม่ให้แปลนะครับ มีเรื่องเอ่ออะไรอะก็เคยเสนอไปหลายเล่มอย่างสมมุติว่างานของริชาร์ดดอว์กินส์ก็เป็นงานวิทยาศาสตร์นะแต่ว่า ริชาร์ดดอว์กินส์ก็จะเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ทางด้านวิวัฒนาการอะไรเงี้ย ซึ่งชื่อดังมากๆในโลกนี้ก็เสนอไปเขาก็เขาก็เฉยๆก็ไม่อยากแปลหรือว่างานของงานเรื่องอิสตันบูลครับของเอ่อเอาชื่ออะไรอะ นักเขียน อ่าชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะฮะ อาจารย์ต้นอยู่ป่ะอะไรนะ ออฮันปามุกโอเคอิสตันบูลอย่างเงี้ยก็เสนอก็เสนอไปก็ไม่มีเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ย ก็หลายเล่มที่เสนอไปก็ไม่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 แปลแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีคนเสนอมาว่าแปลอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่หนุ่มก็ เวลาทำงานเนี่ยก็เคยพูดไว้ว่างานแปลเนี่ยทำเหมือนหนูหนูคิดว่ามันเหมือนรูทีนพี่มากเพราะพี่แปลทุกวัน
ใช่ใช่งานแปลต้องทำอย่างนั้นเพราะไม่งั้นมันไม่เสร็จ ก็แปลไปอ่ะวันละสามหน้าห้าหน้าอะไรเงี้ยเหมือนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านกินไปวันละเล็กละน้อยมันก็มันก็จะได้ของมันคือการแปลเนี่ยมันความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเราเข้าใจมันก่อนถ้าเกิดเราเข้าใจมันทั้งเล่มว่าระดับภาษามันเป็นยังไง วิธีเขียนมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับไอ้ตอนที่แปลจริงๆเนี่ยมันจะไม่ยาก แต่ถ้ามานั่งมานั่ง มานั่ง ทีละหน้าทีละหน้าอย่างนั้นไม่ได้คือมันต้องมันต้องเข้าใจทั้งเล่มก่อนแต่แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบอ่านให้จบนะเพราะว่าอย่างยิ่งถ้าเป็นนิยายอะไรเงี้ยถ้าอ่านจบแล้วเนี่ยก็จะไม่อยากแปล <laughs> รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยก็จะอ่านคร่าวๆแล้วก็ไปอาจจะสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับพอให้รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงแต่ว่าขยักตอนจบไว้เพราะว่า พอเราพอพอเวลาเราแปลแล้วเราไม่รู้ไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไงนะครับไอ้ตอนตอนหลังๆเนี่ยจะเร็วมากเลย <laughs> และอินมากเออแปลไปแบบเหมือนเป็นคนอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ยังยืนยันว่าเป็นคนที่ทำงานหรือทำอะไรด้วยความสนุก
สนุกครับ
อืมอืมแล้วก็เออพี่ พี่พูดตรงรายการมั้งที่บอกว่าการทำงานของพี่หรือความชอบต่างๆเนี่ย นิ้วกลมเขาถามว่าพี่มีแรงผลักดันคืออะไรแล้วพี่ก็ตอบว่าคือความว่างเปล่า คือ ก็สงสัยว่าโตมรยังมีความว่างเปล่าในชีวิตอีกหรือ
ก็อย่างที่บอกไงว่าตอนที่ทำหนังสือไอ้ย่องเบาเข้าญี่ปุ่นจบอะนั่นแหละชีวิตมันโหวงมากเลย
อ๋อ
มันว่างมากมันว่างเปล่ามากเลยแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ลองไม่รับการแปลครับ ตอนกลางคืนก็ไม่มีอะไรทำนะ ไม่มีอะไรทำไม่มีจะให้ดูละครคุณชาย ก็ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่มีอะไรทำแต่ว่าถ้ามันมีงานแปลมันก็มันก็สนุกดี
อืม
มันก็มีอะไรทำแล้ว หรือว่าจะให้นั่งอ่านหนังสืออย่างเดียว มันก็ มันทีมันก็เบื่อแล้วก็ตอนนี้ก็แย่มากเลยก็คือการอ่านหนังสือเนี่ยหลังจากอายุเข้าเลขสี่กว่าๆมาแล้วเนี่ยมันอ่านหนังสือไม่สนุกเลยเพราะอาการแว่นสายตาที่ดีมากสายตามันยาวมากเลยครับมันแย่มากเรื่อง เกลียดตัวเองมากเรื่องนี้
ที่พี่เขียนว่าก้ำกึ่งระหว่าง หนึ่งกับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม
ตอนนี้หนึ่งกับหนึ่งจุดห้าเนี่ยเอายังไงชีวิตหนึ่งก็ไม่ชัดหนึ่งก็ยังต้องอย่างนี้หนึ่งจุดห้าก็เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย จะเอายังไง
โปรดสังเกตนะคะถ้าเป็นเด็กจะนั่งฟังเฉยๆนิ่งๆแต่ถ้าใครหัวเราะให้เข้าใจว่าเขาขึ้นเลขสี่แล้วนะคะ เอ่อพูดถึงเรื่องการอ่านนั่นแหละพี่พี่ให้สัมภาษณ์อันนึงดีมากชอบมากพี่บอกว่า หนังสือเป็นเหมือนประตูไปไหนก็ได้หนูก็จดเลยกะว่าเดี๋ยวเปิดรายการให้เท่ๆว่าหนังสือก็เหมือนประตูไปไหนก็ได้วันนี้เรามาเจอกับคนที่ทำประตูให้เราหลายๆบานอะไรอย่างนี้อ่า
คืออันนั้นพูดเปรียบเทียบกับ กับโลกอินเทอร์เน็ตนะ โลกโลกของโลกของอินเทอร์เน็ตคือเวลาที่เราจะเวลาที่เราจะ search อะไรในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับเรามักจะเริ่มต้นในสิ่งที่เราพอจะรู้อยู่แล้วหรือรู้อยู่แล้วอ่ะคือเรามักจะไม่ได้เริ่มต้นโดยการกระโดดไปนอก นอกอาณาบริเวณของเราอ่ะแต่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเปิดหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยเรามักจะเจอสิ่งที่มันประหลาดมัน คือ เอาอย่างนี้ การ search อินเทอร์เน็ตนะเหมือนมีชีวิตอยู่ในกรุงเทพอะ เวลาเราจะไปไหนสักทีหนึ่งมันต้องค่อยๆไปอะออกไปกว่าจะ กว่าจะออกไปได้จากพื้นที่ของเราเนี่ยโหรถก็ติดเดี๋ยวคนนั้นก็มา รถมาชนดึงเราไปทางนั้นทางนี้อะไรใช่ไหมครับคือมันจะอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้จักอะกว่าจะออกไปได้ใช้เวลานานมากแต่ถ้าเปิดหนังสือเนี่ยเหมือนอยู่เชียงใหม่นี่เปิดหนังสือปุ๊บบางทีเราเจอข้อมูลใหม่ที่เราไม่เคย รู้มาก่อนเจอสิ่งที่เราไม่เคยคาดฝันมาก่อนถึงแม้ว่าเราอาจจะหยิบนิยายธรรมดามาเล่มหนึ่งที่เราคิดว่านิยายเล่มนี้เราอาจจะรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันจะมีอะไรบางอย่างในนั้นที่มันที่มันให้อะไรใหม่ๆเราเหมือนกับเปิดประตูบางบางอย่างให้เราแล้วมันดึงเราออกไปจากโลกที่ที่เราคุ้นเคยได้ทันทีคือหนังสือมีมีเรื่องมหัศจรรย์แบบเนี้ย เยอะมากครับมันเลยไม่อันนี้มันเลยไม่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตเวลาเวลา search อินเทอร์เน็ตมันไม่มัน มันได้ข้อมูลที่เราต้องการจะได้ที่เราเช่นสมมุติเราอยากรู้ว่า เรากินยาตัวนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่ายาตัวนี้มันคืออะไรเราก็ไป search ว่ายาตัวนี้มันคืออะไรมีสรรพคุณยังไงใช่ไหมครับแต่เราจะไม่มีวันรู้ยาอีกตัวหนึ่ง เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่รู้จักมันมาก่อนคือเราไม่มีเราจะไม่มีจินตนาการในการจะพิมพ์ชื่อยาอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่รู้จักลงไปอ่ะ
แต่หนังสือมันนำเราไป
แต่หนังสือบางทีเราเปิดขึ้นมาแล้วเราเจอชื่ออะไรอย่างบางอย่างที่มันประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันทำให้เรามันเติมเข้ามาได้อย่างที่เราเราคาดไม่ถึง
ก้อยว่า หนังสือพี่หนุ่มโตมรก็เป็นอย่างนั้นเนาะ คือ เราอ่านงานโตมรเมื่อไหร่เราก็เหมือนกับมีประตูหน้าต่างบานเล็กๆน้อยๆที่พี่ใส่เข้ามาให้เต็มไปหมดเพื่อถ้าเราใฝ่รู้เราก็จะไปค้นหาเพิ่มแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกดูเป็นคนอวดรู้เนอะ
ตั้งใจไหมพี่ ไม่อวดหรอก
รู้รู้อะไรก็ก็อยาก
ใฝ่ใฝ่รู้
ก็อยากแบบว่าอวดไปหมดอะไรเงี้ยเออก็
คือ แสดงว่าเป็นนักเชื่อมโยงมากคือเหมือนแบบพอรู้เรื่องอะไรก็เชื่อมโยงได้หมดเลยอยากเล่าอันนั้นกับอันนี้อันนี้บวกกับอันนั้นผสมผสานเป็นเหมือนทำงาน
เออแต่แต่เป็นคนเชื่อมโยงเป็นคนชอบเชื่อมเชื่อมโยงเห็นไอ้นี่แล้วก็ไปโยงกับไอ้นั่นเห็นไอ้นั่นก็ไปโยงกับไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
ทดลองเนาะ ค่ะ
อย่างสมมติว่าอย่างไปกรีซอย่างเงี้ยครับก็ไปบาร์อันนึงชื่อแคสโตรอะไรเงี้ย ก็จะนึกถึงย่านแคสโตรในซานฟรานซิสโกอะไรเงี้ยแล้วจากซานฟรานซิสโกก็จะโยงอะไรไม่รู้กลับไปถึงอิตาลีอิตาลีอะไรคือมันโยงไปโยงมาแล้วมันแล้วในที่สุดเราพบว่าทั้งโลกนี่มันมีความเชื่อมโยงกันไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นนะแต่จำรายละเอียดไม่ได้แล้วแต่ว่าพอหลังจากนั่งนั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ลองโยงไอ้นั่นเข้ากับไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ตอนนั้นโยงได้ เรายังคิดว่าตัวเองเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> เพี้ยนหรือเปล่าโยงอะไรเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแต่ชอบชอบเห็นไอ้นี่แล้วก็ไปเทียบกับไอ้นั่นหรือเวลาเขียนงานนะครับบางทีก็จะ
ค่ะ
ก็จะตั้งประเด็นไม่ได้ตั้งประเด็นเดียวอะแต่บางทีก็มีสองหรือสามอะไรเงี้ยแล้วลองดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันโยงกันได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อ พอความสนใจที่หลากหลายแล้วก็การนิยามตัวเองเป็นเป็ดอะค่ะเมื่อกี้ก่อนก่อนขึ้นมาก็บอกพี่หนุ่มว่าตั้งใจจะถามเรื่องนี้มากคือความเป็นเป็ดที่พี่หนุ่มบอกหรือว่าคือ เอ่อหลายๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่อง ออกกำลังกายเรื่องปั่นจักรยานเรื่องเทนนิสที่พี่เล่นเรื่องดนตรีเรื่องอาหารเรื่องงานเขียนการอ่านแล้วก็ แล้วพี่ก็บอกว่ามันคือเป็ดเนี่ยแหละไม่ได้ลึกแต่จริงๆมันลึกนั่นแหละคือก็อยากทราบว่าพี่คิดว่า สังคมในยุคนี้ มันจำเป็นไหมที่เราต้องเป็นเป็ดอ่ะ
ความจริงจำเป็นไหมเนี่ยแต่ว่า จำเป็นไหมไม่รู้แต่ว่ามีความรู้สึกว่า หลายอย่างในชีวิตนะมัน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 บีบให้เราเป็นแบบนั้นคือมันคือมันทำให้เราไม่สามารถรู้ กระจ่างแต่อย่างเดียวแล้วอยู่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวได้อะอย่างสมมุติว่าถ้าวันนี้เราเปิด เปิดหน้า Facebook ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอข้อมูลที่มันหลากหลายเต็มไปหมดเลยยิ่งถ้าเกิดเรามีเพื่อน หลายๆแบบอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อมูลที่มันที่มันหลากหลายเปิดกว้างให้เราเต็มไปหมดหลายอย่างเราอาจจะไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนหลายอย่างเราอาจจะเคยเคยรู้มาก่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกับมันทำให้เราไม่สามารถรู้เรื่องเดียวได้
ค่ะ
แล้ว เอ่อมันจะคล้ายๆกับ โลกในโลกในอินเทอร์เน็ตหรือโลกใน Facebook เนี่ยมันจะคล้ายๆเซลล์ประสาทของเราอะที่มันที่มันจะมีหลายๆเซลล์แล้วมันจะต้องเชื่อมเชื่อมโยงเข้าไปหากันเอง มันจะไม่เหมือนกับความรู้ในสมัยก่อนที่ที่ ที่เรารู้เรื่องเดียวแล้วเราก็ต้องก็ต้องรู้มันอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้มี <coughs> ที่มาของความรู้เยอะขนาดนี้แต่พอโลกปัจจุบันมันมีที่มาของความรู้ให้เราเยอะมากขนาดนี้เนี่ยมันเลยมันเลยเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากเลยคือตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะไปหมดนะครับแต่ว่าทำยังไงแต่พอแต่พอเวลาที่เราอยู่ไปนานๆเนี่ยไอ้ที่เราคิดว่ามันใหม่ๆเนี่ยมันก็จะซ้ำๆอยู่แถวๆนั้นเพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตมันจะมันจะมีอยู่แค่วนๆใช่ไหมครับทำยังไงที่จะขยายไอ้ไอ้สิ่งที่ที่เราคิดว่าเรารู้แล้วก็เชื่อมโยงมันเนี่ยให้มันขยายกว้างออกไปได้ไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคิดว่าในโลกปัจจุบันเนี้ยบางทีความลึก ความลึกมันถูกละเลยไปเยอะไงแต่ว่าไอ้ความกว้างเนี่ยมันมันถูกเติมเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากเติมอะไรเราก็ไปเติมความลึก ให้กับความกว้างที่เราได้รับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันมันน่าจะมันน่าจะสนุกดี
อืมค่ะตอนนี้พี่อ่านหนังสืออะไรอยู่คะ
เนี่ยอ่าน <coughs> อ่านไอ้นั่นนะฮะ <coughs> The God of Small Things
อ๋อ
ที่เขียนใน Facebook เพราะว่าเพิ่งหยิบเคยอ่านภาษาอังกฤษแล้ว ก็ก็ก็โอเคนะแต่ว่าพอหยิบภาษาไทยมาอ่านเพิ่งเพิ่งหยิบมาอ่านเนี่ย แล้วพบว่า เฮ้ยนี่คือสิ่งที่มันขาดหายไปคือไม่ไม่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวงานชิ้นนี้ที่เป็นต้นฉบับแต่ว่าหมายถึงภาษาของอาจารย์สดใสที่เป็นคนแปล
อืม
เพราะว่าโตมากับ โตมากับ
งานแปลของแกใช่ไหม
ปีเตอร์คาเมนซินสิทธารถะ
อ่าอ่า
ที่ร้านแซงเซลหน้ามอเนี่ยแหละครับไปซื้อมาแล้วก็อ่านงานอาจารย์สดใส แทบจะตลอดสี่ปีที่เรียนอยู่ ที่มช
ค่ะ
แล้วก็ ภาษาแบบนี้ที่เราที่เราไม่ได้อ่านมาตั้งนานแล้วอะเพราะว่าเราลืมไปเราเราไปอ่านภาษาอังกฤษเราไปอ่านอะไรก็ไม่รู้เราไม่ใช่เราอ่านอย่างอื่นอะแล้วเราไม่ได้อ่านภาษาแบบแบบอาจารย์สดใสมาตั้งตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้อ่านเมื่อวันเมื่อวันก่อนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่
ค่ะ
ชีวิตเรามันที่มันแห้งที่มันแห้งผากไปเพราะว่าเราขาดภาษาแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
อื
เออ
ม
อ่านไปตอนนี้อ่านไปได้ครึ่งเล่มละ
ค่ะ ปกติอ่านหนังสือเล่มเดียวให้จบหรือว่าอ่านหลายๆเล่มพร้อมกันคะพี่
ปกติจะอ่าน หลายๆเล่ม คือยังไงดี เป็น <coughs> คนชอบอ่านเล่มเดียวให้จบ ไปเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่
ทำงาน
ตอนเราชอบอ่านตอนเช้าใช่ไหมครับพอตอนเช้าหยิบหนังสือมาอ่านเนี่ยก็จะอ่านให้มันจบละ แต่มันต้องไปทำอย่างอื่นมันก็จะไม่จบพอมันไม่จบก็จะวาง
อ๋อ
ไปแล้วพออีกเช้าหนึ่งก็หยิบอีกเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยมันก็เลยเหมือนกับอ่านไม่จบสักทีหนึ่งอ่านไม่ค่อยจบ จะแต่จะบอกว่าอ่านหลายๆเล่มพร้อมกันก็ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับเออ
แต่จริงๆมันอ่านหลายๆเล่มพร้อมกันนะนะ
มันอยากอ่าน มันมันอยากอ่านให้จบเล่มแล้วหลังๆพบว่าหนังสือหลายเล่มบางทีอ่านไปแล้วมันไม่สนุกก็ ก็จะอ่านไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ กำลังจะถามว่าปกติเวลาเข้าร้านหนังสือแล้วเลือกหนังสืออ่านยังไงคะพี่
ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาน่าจะยาวนานทีเดียว อย่างที่อย่างที่บอกว่าช่วงช่วงแรกๆเนี่ยอ่านอ่านวรรณกรรมเยอะใช่ไหมครับช่วงที่ยังเรียนอยู่ยังอะไรเงี้ยแต่ช่วงที่ยาวนานมากในชีวิตก็คือช่วง น่าจะเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจะอ่านงานที่เป็น non-fiction เยอะงานที่เป็นแบบงานสารคดีงานงานอะไรต่างๆพวกนี้เยอะ แต่เริ่มมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย เบื่อละอยากอยากกลับมาอ่านงานที่เป็นวรรณกรรมอ่านกลับมาอ่านงานที่มันเป็นเป็น fiction มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนหลังนี้ก็จะจะอยากอ่านแบบนั้น